อ้าวมาเรื่องหนึ่งนะครับนี่ฮะเมื่อวานนี้ครับ ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับหรือว่าบก.ปท.ฮะ คณะนะฮะคณะของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการครับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับก็ประกอบด้วยคุณอุดมการวรกิจนะฮะรองโฆษกนะครับคุณชิษณุชานวลปานนะฮะแล้วก็คุณณรงค์ศักดิ์สุภสรครับทีมโฆษกและคณะทำงานด้านกฎหมายของคุณหญิงกัลยาเข้าพบพนักงานสอบสวนบก.ปท.เอาผิดนะฮะคนที่ ไปโพสต์ Facebook รายหนึ่งครับไปโพสต์ข่าวปลอมนะฮะเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรการสอนศาสนาในโรงเรียนนะเขาบอกว่าอาจจะสร้างความแตกแยกความขัดแย้งขึ้นในสังคมนะลุงชัยฮะ
ครับ ครับโดยนายอุดมการนะครับก็เปิดเผยว่า ได้รับมอบหมายจากคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชนะครับให้เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของ Facebook รายหนึ่ง ไปโพสต์ภาพและข้อความ อันเป็นเท็จนะครับในเรื่องหลักสูตรการศึกษา
ครับ
เกี่ยวกับศาสนานะครับกล่าวหาโจม ตีคุณหญิงกัลยานะครับ
ครับ
โดยมีขบวนการปลุกปั่นอาศัยความเชื่อถือทางศาสนาเป็นเครื่องมือ
ครับ
ทางการเมืองนะครับซึ่งอาจจะนำไปสู่ความแตกแยกและสร้างความเสียหายให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้นะครับก่อนที่จะมาแจ้งความบก.ปท.คุณหญิงกัลยาก็ได้ประสานไปยังนายพุทธิพงศ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นะครับ
ครับ
ให้ช่วยตรวจสอบการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับผ่านทางโซเชียลเพื่อนำไปสู่การดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ที่เผยแพร่ข้อมูล หวังสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับการศึกษาของไทยนะครับ
นี่ฮะก็ หลักสูตรเนี่ยบางทีเนี่ยหลักสูตรการศึกษาเนี่ยเขาก็จะต้อง ผ่านคณะกรรมการนะ
ใช่ครับ
ก่อนจะเอาอะไรมาสอนเด็กๆเนี่ยนะมันจะต้อง มีขั้นตอนมีกระบวนการที่เยอะนะไม่ใช่ว่านึกจะเอาอะไรมาสอนก็สอนเพราะนั้นเนี่ยบางข่าวเนี่ยเราดูแล้วเราก็น่าจะวิเคราะห์ได้นะมันก็ไม่น่าจะจริงนะแต่ว่าแน่นอนละไอ้คนที่ทำปลอมเนี่ยมันก็ต้องหวังผลอะไรเนี่ยนะอาจจะหวังผลดิสเครดิตคุณหญิงกัลยา
หรือว่าไปบิดเบือนข้อเท็จจริงอะไรให้เกิดความเข้าใจผิด
นะดิสเครดิตรัฐบาล ถูกต้องครับแล้วมันยิ่งเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยมาละเอียดอ่อน
ใช่ครับ
มันอาจจะเกิดความขัดแย้งได้
อาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้
เนี่ยฮะ